Military Update Podcast Podcast ที่จะนำข่าวสารสำคัญด้านการทหารทั่วโลกมาอัปเดตให้ฟังในทุกๆสัปดาห์ โดย LT Studio สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Military Update Podcast ประจำวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับข่าวทางทหารที่เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา วันนี้ผมนำมาฝากกัน สอง ข่าวด้วยกันครับ ไปเริ่มกันที่ข่าวแรก เครื่องบิน Mig-29 ของอิหร่านได้แสดงการยิงลูกจรวดจริงทำลายเป้าหมายทางอากาศที่เพดานบินต่ำ นี่ถือเป็นโอกาสอันน้อยที่เราจะได้พบเห็นเครื่องบิน Mig-29 ของอิหร่านได้ทำการยิงลูกจรวด อาร์ เจ็ดสิบสาม ที่เป็นลูกจริงเข้าไปทำลายเป้าหมายที่ถูกปล่อยออกมาจากเครื่องบิน เอฟ ห้า ในการเข้าต่อสู้กับเป้าหมายทางอากาศในระยะใกล้ด้วยจรวดนำวิถีด้วยความร้อนถือเป็นงานหลักของเครื่องบินและก็นักบินรบ มันไม่บ่อยนักที่เราจะมีโอกาสได้เห็นกระบวนการการทดสอบนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ ในสภาพแวดล้อมที่เราทำการยิงด้วยลูกจรวดจริง จากวิดีโอที่ปรากฏขึ้นนี้นะครับ ได้แสดงให้เห็นถึงเครื่องบินรบจากกองทัพอากาศที่ข้อมูลต่างๆถูกปิดเป็นความลับอย่างมากอันดับต้นๆของโลก แล้วก็ได้ทำการยิงด้วยจรวดนำวิถีด้วยความร้อนหรือ ไอ อาร์ Guided Missiles ไปยังเป้าหมายที่ระยะไกลมากและอยู่ในเพดานบินที่ต่ำมาก ซึ่งวิดีโอนี้นะครับได้ถูกนำมาเผยแพร่โดยผู้ใช้ Twitter ที่ชื่อ Amil ไอ จี เอ็ม ที่เราไม่ทราบวันเวลาที่แน่นอนของคลิปนี้ แต่จากคลิปนะครับจะแสดงให้เห็นถึงภาพเครื่องบิน Mig-29 Fulcrum ของกองทัพอากาศรัฐอิสลามอิหร่านหรือ ไอ อาร์ ไอ เอ เอฟ เข้าร่วมในการซ้อมยิงลูกจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศแบบลูกจริง ร่วมกับเครื่องบิน เอฟ ห้า Tiger ทู เห็นได้ชัดว่าเป็นเครื่องบิน เอฟ ห้า แบบสองที่นั่งจากกองทัพอากาศอิหร่าน Mig-29 และ เอฟ ห้า เริ่มการบินในรูปแบบ Fingertip Formation โดยเครื่องบิน Fulcrum ตามมาที่ด้านหลังทางปีกซ้ายของ เอฟ ห้า ในขณะที่มิกอยู่ในระดับเดียวกับเครื่อง เอฟ ห้า นั้น เครื่อง เอฟ ห้า ก็ได้ปล่อยเป้าซ้อมทางอากาศพุ่งตรงไปด้านหน้า หลังจากนั้นก็ได้เบี่ยงหลบไปทางขวา ซึ่งเวลาต่อมาเครื่องมิกก็ได้ทำการปล่อยลูกจรวดออกจากใต้ปีกขวา ทำให้เกิดควันที่เด่นชัดตามหลังมา จรวดนำวิถีพุ่งตรงไปยังเป้าหมายแล้วก็ระเบิดขึ้น โดยระยะเวลาระหว่างการปล่อยจรวดออกจากรางไปจนถึงวินาทีที่ระเบิดนี้ กินระยะเวลาประมาณ สี่ วินาที สิ่งที่เราพบเห็นวัตถุยิงออกจากเครื่องบิน Mig-29 นั้น เห็นได้ชัดว่าเป็นลูกจรวดนำวิถีด้วยความร้อนอากาศสู่อากาศ Vympel อาร์ เจ็ดสิบสาม ซึ่งเป็นลูกจรวดนำวิถีที่นิยมและถูกใช้อย่างแพร่หลาย เป็นอาวุธที่ถูกออกแบบโดยสหภาพโซเวียต แล้วก็รู้จักกันในโลกตะวันตกที่ชื่อว่า เอ เอ สิบเอ็ด Archer มันถูกนำมาใช้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แต่ก็ยังคงเป็นอาวุธที่ได้รับการยอมรับและนิยมใช้โดยทั่วไป เนื่องจากมีระดับความคล่องตัวที่สูง และด้วยความจริงที่ว่ามันสามารถถูกเล็งได้จากหมวกบินติดศูนย์เล็งของนักบิน รวมถึงใช้เรดาร์ควบคุมการยิงของเครื่องบิน และระบบ ไอ อาร์ เอส ที ด้วยการประเมินแบบคร่าวๆจากหลักฐานที่ปรากฏในวิดีโอนี้ การยิงเป้าหมายในครั้งนี้น่าจะแสดงให้เห็นถึงข้อจำกัดเกี่ยวกับขอบเขตในการยิงของจรวด อาร์ เจ็ดสิบสาม หรือที่เรียกภาษาทางทหารว่า Envelope ที่เครื่องยนต์ของจรวดนี้จะมีระยะเวลาในการเผาไหม้เพียง สี่ถึงเจ็ด วินาทีเท่านั้น และมีเวลามากสุดในการควบคุมลูกจรวดที่อยู่ในอากาศไม่เกิน ยี่สิบสาม วินาที จากข้อมูลในแหล่งข่าวเปิดระยะยิงไกลสุดของลูกจรวด อาร์ เจ็ดสิบสาม อยู่ที่ สิบเก้า ไมล์สำหรับเป้าหมายแบบ Head On และลดลงเหลือเพียง เก้า ไมล์สำหรับ Tail On Engagement แย้งกับ Close Range Tail On Target ในที่นี้ระยะยิงใกล้สุดก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง และ อาร์ เจ็ดสิบสาม ก็สามารถถูกปล่อยได้ที่ระยะน้อยกว่า หนึ่งพัน ฟุต สำหรับสิ่งที่ถูกยิงตกนั้นมีความชัดเจนน้อยกว่า แต่ก็ยังพอมองเห็นได้ว่าเป็นเป้าจรวด มากกว่าเป็นเป้าที่เห็นโดยทั่วไปที่ยึดติดไว้กับเครื่องบินด้วยสายเคเบิล หรือเป็นเป้าบินที่ปล่อยออกจากพื้นหรือจากโดรน ทวิตเตอร์ที่ชื่อว่า เมแซม สองหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ได้ระบุว่าเป็นเป้าแบบ ที ดี ยู สิบเอ็ด เป้าความร้อน อุปกรณ์ที่ออกแบบโดยสหรัฐในยุคสมัยสงครามเย็น โดยมีรากฐานมาจากจรวด Zuni Unguided Rocket ชื่อดัง นอกจากนี้ยังมีการติดตั้ง flare เพิ่มเข้าไปเพื่อกระตุ้นสัญญาณอินฟราเรดให้มากขึ้น และจากแหล่งข่าวเดียวกันนี้ชี้ได้ว่ามันยังติดตั้งได้กับรางปล่อยลูกจรวด เอ ไอ เอ็ม ไนน์ Sidewinder และนั่นดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตาม เนื่องจากมันบินพุ่งตรงและรักษาระดับ ที ดี ยู สิบเอ็ด จึงไม่ได้เป็นเป้าหมายที่มีความท้าทายอะไรมากนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับจรวดนำวิถี อาร์ เจ็ดสิบสาม ที่สามารถเข้าทำลายเป้าหมายที่ maneuver ได้สูงสุดถึง สิบสอง จี ยังไม่มีความชัดเจนจากการซ้อมยิงลูกจรวดนี้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกใหญ่หรือว่าเป็นการโชว์ให้สาธารณชนได้รับชมกันในห้วงวอร์เกมปกติของอิหร่าน บางทีอาจเป็นทั้งการฝึกและการแสดงโชว์ โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าการยิงนี้กระทำในระดับความสูงที่ต่ำและต่อหน้าสาธารณชน ยังไม่รวมถึงวิดีโอนี้ยังให้ภาพที่หาดูได้ยาก จากเครื่องบินขับไล่สำคัญของประเทศอิหร่านขณะทำภารกิจในการป้องกันทางอากาศ เครื่องบิน Mig-29 ของอิหร่านนี้ถึงแม้ว่าจะมีสภาพที่เก่า แต่ก็ยังแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถสำหรับกองทัพอากาศที่ถูกคว่ำบาตรอย่างหนัก จากการลงโทษเรื่องของโครงการนิวเคลียร์อิหร่าน ทำให้อิหร่านถูกกีดกันจากการจัดหายุทโธปกรณ์และเครื่องบินขับไล่มาหลายปี ฝูงบิน Mig-29 สิบแปด ลำแรก ได้ถูกจัดหามาจากโซเวียต และเริ่มส่งมอบให้กับอิหร่านในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยนอกจากนี้ยังมี Mig-29 เพิ่มเติมอีก สี่ ลำที่ได้หลบหนีมาจากอิรักในช่วงปฏิบัติการพายุทะเลทราย มิก ยี่สิบเก้า ของอิหร่านนั้นได้รับบทบาทสำคัญในเรื่องของการป้องกันทางอากาศเหนือกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่าน เช่นเดียวกับการใช้ในการคุ้มกันเครื่องบิน วี ไอ พี จากการแสดงสมรรถนะ Fulcrum รวมถึงอาวุธจรวดนำวิถีระยะใกล้ขั้นพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญที่ให้ความเชื่อมั่นว่าขีดความสามารถนี้ในเครือข่ายป้องกันทางอากาศของอิหร่านยังคงทำงานได้ดังที่โฆษณาไว้ การฝึกยิงลูกจรวดจริงในกรณีนี้แม้จะไม่ได้สะท้อนถึงภาพรวมส่วนใหญ่ของแผนการรบทางอากาศ แต่ยังคงสนับสนุนการฝึกที่มีค่ายิ่งให้แก่นักบินและผู้ทำการภาคพื้น ที่จะได้รับประสบการณ์จากสถานการณ์การใช้งานจรวดนำวิถีอินฟราเรดตั้งแต่ต้นจนจบ สิ่งที่น่าสังเกตคือลูกจรวด อาร์ เจ็ดสิบสาม นี้ เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่จรวดฝึกพิเศษ แต่เป็นลูกจรวดจริงที่มีหัวรบเช่นเดียวกับเครื่องยนต์จรวดและระบบนำวิถีด้วยหลักฐานจากลูกไฟขนาดใหญ่ที่เหลืออยู่บนฟ้าขณะที่เป้าหมายระเบิดขึ้น ลูกจรวดอาร์เชอร์นี้มีหัวรบแบบ Lob Type ที่บรรจุดินระเบิดแรงสูงมากกว่า ห้า ปอนด์ ในอีกด้านหนึ่ง นักบินจะได้รับประสบการณ์จริงที่ไม่สามารถสร้างได้จากการฝึกใน simulator หรือจากอาวุธ inert ที่ไม่สามารถปล่อยออกจากรางได้ การทดสอบจรวดจริงในแง่นี้มีความสำคัญขึ้นเพราะอาวุธที่เก็บไว้เหล่านี้มีอายุหลายสิบปี และจรวดแต่ละนัดก็มีช่วงอายุในการใช้งานจำกัดของมัน ความท้าทายที่มีในสภาพสถานการณ์นี้ถูกเผชิญโดยกองทัพอากาศอิหร่านได้อย่างน่าทึ่ง ตัวอย่างเช่นการปรับปรุงลูกจรวดพื้นสู่อากาศ เอ็ม ไอ เอ็ม ยี่สิบสาม ให้มาเป็นอาวุธ Air to Air สำหรับเครื่องบิน เอฟ สิบสี่ ถึงแม้ว่าความสำเร็จสิ่งนี้และโครงการที่คล้ายๆกันนี้จะมีข้อจำกัด ด้วยสิ่งนี้เอง วิธีการทดสอบอย่าง Mig-29 และลูกจรวด อาร์ เจ็ดสิบสาม ที่ถึงแม้จะมีอายุมากแต่ก็ยังคงเป็นส่วนสำคัญของการป้องกันน่านฟ้าอิหร่าน อย่างน้อยที่สุดก็จนกระทั่งยุทโธปกรณ์และเครื่องบินขับไล่ต่างๆจะสามารถถูกจัดหามาได้ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม มีผู้สังเกตการณ์ของกองทัพอากาศอิหร่านอย่างใกล้ชิดได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแสดงการยิงลูกจรวดจริงในแบบนี้ โดยชี้ไปที่การทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องบินและลูกจรวดนำวิถีแบบนี้เคยมีการแสดงแบบเดียวกันอย่างน้อยหนึ่งครั้งในปี สองพันสิบเก้า และสื่อสองแห่งได้รายงานว่าเครื่องบิน Mig-29 ที่ปรากฏในภาพนั้นเป็นภาพของเครื่องบิน Mig-29 สองที่นั่ง รวมถึงมีอีกภาพที่พบเห็นการซ้อมยิงเช่นเดียวกันแต่เป็นภาพที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า จากข่าวนี้เองก็จะเห็นได้ว่าเป็นภาพวิดีโอที่เราค่อนข้างจะหาดูได้ยากจากเครื่องบินรบที่ เผยแพร่ออกมาจากประเทศที่มีข้อมูลที่ค่อนข้างเก็บเป็นความลับอย่างเช่นอิหร่านนะครับ โดยเฉพาะเครื่องบินที่มาจากค่ายรัสเซียและโซเวียต เราจะไม่ค่อยพบเห็นภาพจากการยิงอาวุธจริงเท่าไหร่นัก แต่จากภาพนี้ก็ทำให้เราเห็นได้ชัดว่าลูกจรวด อาร์ เจ็ดสิบสาม นั้นนะครับที่ มีข้อมูลอ้างว่ามันยิงได้ไกลถึง สิบเก้า ไมล์ แต่จากภาพที่ปรากฏจะเห็นว่าการทำงานของ Rocket Motor มัน ก็จะทำงานอยู่ในช่วงแค่ สี่ถึงเจ็ด วินาทีเท่านั้น ซึ่งก็อยู่ใน Range Time เดียวกับพวกจรวด Sidewinder ที่ใช้โดยชาติตะวันตก ซึ่งก็จะเป็นข้อกังขาต่อไปว่าในระยะยิงของมันอาจจะไม่ได้ไกลดังที่อ้างไว้ในตามสื่อเปิด สำหรับข่าวที่สองที่นำมาฝากกันในวันนี้ ก็เกี่ยวข้องกับการฝึกของอิสราเอลที่มีชื่อว่า Blue Flag สองพันยี่สิบเอ็ด โดยการฝึกของกองทัพอากาศอิสราเอล Blue Flag สองพันยี่สิบเอ็ด ได้จัดขึ้นเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีชาติต่างๆครับได้ส่งทหารจำนวนหลายพันคน รวมถึงเครื่องบินไอพ่นหลายลำ เข้าร่วมการฝึกทางอากาศที่ก้าวหน้าที่สุดของอิสราเอล ซึ่งได้เข้าสู่ในห้วงการฝึกอาทิตย์ที่สองเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้ การฝึก Blue Flag ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นับเป็นครั้งที่ห้า โดยที่การฝึกนี้จะจัดขึ้นทุกๆสองปี และก็ได้เข้าสู่ช่วงอาทิตย์ที่สองในการฝึกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมด้วยทหารหลายพันชีวิต เครื่องบินอีกมากมายหลายลำจากทั่วโลกที่ได้เข้าร่วมการฝึกทางอากาศที่ก้าวหน้าที่สุดที่เคยจัดขึ้นมาในรัฐชาวยิวนี้ กำลังพลด้านเทคนิคและส่วนกองอำนวยการประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนจากกองทัพอากาศต่างๆ กำลังเข้าร่วมการฝึกที่ฐานอากาศออฟดาในเนเกฟทางเหนือของไอแลต นอกเหนือจากเครื่องบินรบอิสราเอลหลายลำที่เข้าร่วม ยังมีเครื่องบินอีก สี่สิบ ลำที่มาจากเยอรมนี อิตาลี อังกฤษ ฝรั่งเศส อินเดีย และสหรัฐเข้าร่วมการฝึกด้วย การฝึกสองอาทิตย์นี้ถือเป็นครั้งแรกที่ฝูงบินขับไล่ของประเทศอังกฤษได้ส่งกำลังพลเข้ามาวางกำลังที่อิสราเอลนับตั้งแต่การก่อตั้งรัฐขึ้นมา เช่นเดียวกับอินเดียที่เป็นครั้งแรกที่ฝูงบินเครื่องบินมิราจได้มายังอิสราเอล และฝรั่งเศสได้ส่งฝูงบินลาฟาลเข้ามาร่วมการฝึก ยิ่งไปกว่านั้นกำลังพลจากเกาหลีใต้ ฟินแลนด์ โรมาเนีย เนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย โครเอเชีย และประเทศอื่นๆได้เข้ามาร่วมสังเกตการณ์และเรียนรู้จากการฝึกโดยไม่ได้เข้าร่วมปฏิบัติการทางอากาศ เครื่องบินที่อิสราเอลใช้ร่วมการฝึกประกอบไปด้วย เอฟ สามสิบห้า เอฟ สิบห้า เอฟ สิบหก และเครื่องบินแจ้งเตือนล่วงหน้าทางอากาศ จี ห้าห้าศูนย์ รวมไปถึงหน่วยจรวด Patriot ในการป้องกันภัยทางอากาศและ ยู เอ วี เช่นเดียวกับเครื่องบินโฮฟิตและซูฟิต ฝูงบินของกองทัพอากาศอิสราเอลที่เข้าร่วมการฝึกมีฝูงบินที่ หนึ่งศูนย์หก Spearhead ซึ่งเป็นผู้นำในการฝึกครั้งนี้ และฝูงบินที่ หนึ่งหนึ่งเก้า Bat ฝูงบินที่ หนึ่งหนึ่งห้า Flying Dragon ฝูงบินที่ หนึ่งสี่ศูนย์ Golden Eagle ฝูงบินที่ หนึ่งหนึ่งหก Lions of the South และฝูงบินที่ หนึ่งหนึ่งสอง Nachshon ฐานทัพออฟดาเป็นเจ้าภาพต้อนรับฝูงบินที่ทำการฝึกในทะเลทรายเนเกฟ และมีศูนย์ฝึกที่ก้าวหน้าสำหรับฝึกผู้ทำการในอากาศหลายๆการฝึก และยังเป็นฐานบินของฝูงบิน หนึ่งหนึ่งห้า ข้าศึกสมมุติ หรือเรียกว่าฝ่ายแดง ที่เล่นบทบาทเป็นเครื่องบินข้าศึกในการฝึก ทีมภาคพื้นจำลองเป็นเป้าหมายภาคพื้นศัตรู เช่นแท่นปล่อยจรวดและเรดาร์ต่างๆ และฐานราบที่เล่นบทเป็นข้าศึกในสถานการณ์การฝึกเหล่านี้ ระหว่างการฝึกกองกำลังจะฝึกการรบทางอากาศเช่นเดียวกับสถานการณ์ที่ต้องต่อสู้กับจรวดพื้นสู่อากาศและแซมที่ทันสมัยของข้าศึก นอกจากนี้ยังมีสถานการณ์อื่นๆอีกมากมาย การฝึกนี้เน้นที่การขยายขอบเขตและยกระดับขีดความสามารถทางยุทธการของกำลังที่เข้าร่วมด้วยการเน้นที่การต่อสู้อากาศสู่อากาศ และการโจมตีเป้าหมายภาคพื้น เช่นเดียวกับการหลีกหนีจากระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดิน และสถานการณ์ทางยุทธการที่หลากหลายในเขตแดนข้าศึก ด้วยเครื่องบินขับไล่ เฮลิคอปเตอร์ ระบบอากาศยานไร้คนขับ และระบบแซมแพทริออต ฝ่ายแดงได้เลียนแบบข้าศึกที่มีอาวุธที่เคลื่อนที่ได้เช่นเดียวกับภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจริง ที่สามารถสร้างความท้าทายได้ทางยุทธศาสตร์และยุทธวิธี ในช่วงของสถานการณ์การฝึก การฝึกในปีนี้จะเน้นไปที่การผสมผสานเครื่องบินรบยุคที่สี่และยุคที่ห้า รวมถึงเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ในสถานการณ์การปฏิบัติการที่ซับซ้อน เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ของอิสราเอลเองก็เล่นบทบาทเป็นฝั่งแดงเช่นกันเพื่อสร้างความท้าทายให้แก่เครื่องบินรบลำอื่นๆ การฝึกนี้ถือเป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในแง่ของเทคโนโลยี คุณภาพการฝึกและเจ้าหน้าที่ชาติต่างๆที่เข้ามาร่วม มันแสดงให้เห็นถึงภาพความเป็นพันธมิตรและความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งระหว่างกองทัพอากาศชาติต่างๆ และยังเป็นเสมือนก้าวสำคัญที่ไปสู่ความร่วมมือระดับภูมิภาคและนานาชาติ นอกเหนือจากการฝึกภาคอากาศยังมีการประชุมที่ฐานทัพอากาศเนวาทิมสำหรับชาติที่ใช้งานเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ที่ประกอบไปด้วยอิตาลี นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ สหราชอาณาจักร สหรัฐ และเบลเยียม ส่วนหนึ่งของการประชุมนี้ ผู้บัญชาการของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ พลอากาศตรี อิบราฮิม นัสเซอร์ โมฮัมหมัด อัลอาราวี จะมาอิสราเอลเป็นครั้งแรกในฐานะแขกของผู้บัญชาการทหารอากาศอิสราเอล หลังจากเซ็นข้อตกลงกับอับราฮัมเมื่อปีที่แล้ว การมาเยือนของอาราวีเชื่อว่าชาติอื่นๆในภูมิภาคจะเข้าร่วมการฝึก Blue Flag ในอนาคต จากการที่หลายๆประเทศเข้าร่วมการฝึก ในแง่ทางการทูตมันจะช่วยส่งเสริมให้กองทัพอากาศอิสราเอลมีความชอบธรรมที่จะปฏิบัติการต่อภัยคุกคามต่อประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กาซาหรือทางเหนือของอิสราเอล ในขณะที่การฝึกนั้นไม่ได้เลียนแบบภัยคุกคามใดเป็นพิเศษ กองทัพอากาศอิสราเอลยังคงฝึกอย่างต่อเนื่องเพื่อความพร้อมต่อสถานการณ์ฉุกเฉินในวงกว้าง และบินร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวกับกองทัพอากาศมิตรประเทศ จะเห็นได้ว่าการฝึก Blue Flag นี้เป็นการฝึกที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่ เมื่อดูจากจำนวนเครื่องบินที่เข้าร่วมการฝึกที่มีต่างชาติมากกว่า สี่สิบ ลำ ซึ่งยังไม่รวมจากเครื่องบินที่มาจากกองทัพอากาศอิสราเอลเอง ทำให้การฝึกนี้เป็นการฝึกที่มีสเกลค่อนข้างใหญ่เทียบเคียงได้กับการฝึก Red Flag ที่เกิดขึ้นที่สหรัฐ หรืออีกการฝึกหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ออสเตรเลียที่ชื่อ Pitch Black ซึ่งมีจำนวนชาติที่เข้าร่วมการฝึกมากเช่นกัน ก็เป็นที่น่าจับตาดูว่าการฝึกนี้จะขยายสเกลมากขึ้นเพียงใดในอนาคต สำหรับ Military Update Podcast ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ